หลายคนนะครับคิดว่าเงินเกษียณนะฮะเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ความจริงคือ วันเกษียณนะฮะไม่ได้ไกลนะครับ แค่เงินยังมาไม่ถึง และสิ่งที่ตัดสินใจว่าคุณจะมีเงินพอใช้นะครับ หรือมีเงินตึงมือนะฮะหรือไม่พอเลยนะฮะไม่ได้อยู่ที่โชคนะครับ แต่อยู่ที่การเข้าใจสมการเดียวนะฮะ นักการเงินนะครับเรียกมันว่าการหามูลค่าของเงินในอนาคตนะฮะแต่ผมอยากจะเรียกมันว่า สูตรในการคำนวณหาเงินเกษียณนะฮะ เพราะว่ามันจะมีอยู่แค่สี่ตัวแปรเองนะครับ ที่สามารถใช้คำนวณเงินเกษียณได้นะฮะ ตัวแปรที่หนึ่งนะครับก็คือเงินที่เรามีอยู่ในวันนี้นะฮะ ตัวที่สองนะครับก็คือเงินที่เราออมแล้วก็เพิ่มระหว่างทางนะครับก่อนจะถึงวันเกษียณนะฮะที่เรานำไปลงทุนนะฮะ และตัวแปรที่สามนะครับก็คือเวลาที่เราเหลือก่อนที่จะเกษียณนะฮะก็คือเวลาที่เราต้องลงทุนนะฮะ แล้วก็ตัวแปรที่สี่นะครับก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นเอง ประเด็นสำคัญนะครับคือคนแต่ละช่วงวัยอะครับมีความได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะ ในตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน ลองดูชีวิตของคนสามวัยนะฮะ ในวัยที่หนึ่งนะครับวัยเพิ่งเริ่มทำงานนะครับอายุยี่สิบต้นๆนะฮะเพิ่งเรียนจบแล้วก็เพิ่งทำงานนะฮะ วัยนี้นะครับอาจจะมีเงินต้นแล้วก็เงินออมน้อยนะฮะแต่เขายังมีเวลาอีกมหาศาล ซึ่งคนวัยนี้นะครับมักจะพูดว่าเขายังไม่พร้อมลงทุนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่ความจริงคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของคนวัยนี้ครับก็คือเวลา แม้ว่าเงินเก็บจะยังไม่เยอะนะครับออมต่อเดือนได้ไม่น้อยเอ่อได้น้อยนะฮะ แต่เขายังมีเวลาอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีอะฮะซึ่งสามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะฮะ ปัญหาก็คือถ้าหากเขาเอาเงินนะครับไปเก็บไว้เฉพาะในเงินฝากออมทรัพย์อะฮะซึ่งมีผลตอบแทนต่ำนะครับ เวลาที่มีอยู่ก็เสียของนะครับ แล้ว เอ ไอ นะครับจะมาช่วยคนวัยนี้ได้ยังไงนะฮะ ข้อแรกเลยนะครับคือ เอ ไอ อะครับสามารถสอนคนวัยนี้ครับให้มีความรู้เกี่ยวกับการเงินแล้วก็การลงทุนนะฮะหรือมี financial literacy นะฮะ ถ้าจะเริ่มลงทุนในหุ้นนะครับแทนการฝากเงินในธนาคารนะฮะ เอ ไอ ก็สามารถช่วยคัดกรองหุ้นหรือธุรกิจนะครับที่มีแนวโน้มเติบโตให้ได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับ เอ ไอ อะฮะยังช่วยลดในเรื่องของการลงทุนแบบเดาสุ่ม นะฮะ ช่วยให้เงินออมเล็กๆนะครับมีโอกาสเติบโตได้จริงในระยะยาว เอ ไอ นะครับไม่ได้ทำให้รวยเร็วนะฮะแต่ช่วยให้เริ่มต้นลงทุนได้อย่างถูกต้องนะฮะ วัยที่สองนะครับคือวัยทำงานนะฮะที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี วัยนี้นะครับมีเงินนะฮะแต่ก็มีภาระหนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีเวลาจำกัดนะฮะ วัยนี้นะครับอาจจะเริ่มมีเงินก้อนนะครับสามารถออมได้มากขึ้น แต่มีเวลาลงทุนก่อนเกษียณนะฮะเหลือแค่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเท่านั้น นี่คือวัยที่สามารถพลาดได้นะครับ แต่พลาดแล้วอะครับจะมีต้นทุนที่แพงนะฮะ เพราะถ้าหากลงทุนผิดนะครับ จะไม่มีเวลารอให้แก้ตัวเหมือนตอนอายุน้อยกว่านี้นะฮะ แล้ว เอ ไอ นะครับสามารถที่จะช่วยวัดคนวัยนี้ได้ยังไงนะฮะ คำตอบคือ เอ ไอ อะครับช่วยประหยัดเวลานะครับในการอ่านงบการเงินนะครับการวิเคราะห์งบนะฮะ ช่วยแยกหุ้นที่ดูดีนะครับออกจากหุ้นที่ดีจริงๆแล้วก็ช่วยประเมินนะครับว่าราคาหุ้นตอนนี้ฮะแพงไปแล้วหรือยัง ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับนะครับก็คือเงินที่คุณหามาทั้งชีวิตนะฮะ จะสามารถทำงานได้อย่างคุ้มค่า และคุณไม่ต้องใช้เวลาเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะฮะ สำหรับวัยที่สามนะครับคือวัยใกล้เกษียณนะครับ วัยนี้นะครับมีเงินมากแต่เวลาลงทุนก่อนเกษียณเนี่ยเหลือน้อย คนวัยนี้นะครับมีเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตนะฮะ แต่สิ่งที่น่ากลัวนะครับก็คือถ้าเขาลงทุนพลาดเพียงครั้งเดียวอะฮะอาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก วัยนี้นะครับจึงไม่ต้องการความเสี่ยงสูงนะฮะ แต่ก็สามารถที่จะรับผลตอบ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรับผลตอบแทนที่ต่ำมากได้ เพราะว่าเงินเฟ้ออะครับยังไม่หยุดที่จะกินเงินเรา แล้ว เอ ไอ นะครับจะมาช่วยคนวัยนี้ได้ยังไงนะฮะ คำตอบก็คือ เอ ไอ อะครับจะมาช่วยในการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่คนวัยนี้สามารถยอมรับได้ มาช่วยเลือกหุ้นนะครับหรือสินทรัพย์นะฮะที่มีรายได้ประจำสม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยตัดอารมณ์นะครับออกจากการตัดสินใจ เอ ไอ นะครับไม่ได้ช่วยให้คุณเสี่ยงมากขึ้น แต่ช่วยให้คุณเสี่ยงอย่างมีเหตุผลนะครับแล้วก็สามารถหาทางหนีทีไล่ได้ทัน ความจริงก็คือในตัวแปรทั้งหมดนี้ฮะ มีสามเรื่องนะครับที่ใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ ข้อแรกก็คือไม่มีใครอะครับสามารถย้อนเวลาไปเพิ่มเงินเก็บในอดีตให้กับคุณได้ ข้อที่สองนะครับไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณ ออมเงินมากขึ้นแทนตัวคุณเอง และข้อที่สามนะครับก็คือไม่มีใครสามารถยืดเวลาชีวิตให้กับคุณได้ แต่มีเรื่องเดียวนะครับที่คุณสามารถควบคุมมันได้ และส่งผลกับเงินเกษียณมากที่สุดนะนั่นก็คือการหาผลตอบแทนจากการลงทุน ตัวแปรที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณได้จริงนะฮะ ลองคิดตามง่ายๆนะครับ ถ้าคุณลงทุนได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับ เงินก็จะโตได้ดีถูกไหมฮะแต่ถ้าหากคุณลงทุนได้ผลตอบแทนต่ำนะฮะ เงินก็จะโตช้ามาก นะฮะ แล้วก็ การที่คุณจะลงทุนนะฮะให้เงินสามารถโตได้เพียงพอต่อการเกษียณนะครับ ตัวแปรเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนนะฮะจะมีผลมากที่สุดนะฮะ ทั้งที่เงินต้นเท่าเดิมนะฮะ ออมได้เท่าเดิม เวลาลงทุนเหลือเท่าเดิมนะฮะแต่สิ่งที่ต่างนะครับคือวิธีในการลงทุน เอ ไอ นะครับจะช่วยทำให้ผลตอบแทนดีขึ้น นะฮะเพราะว่า เอ ไอ เนี่ย ไม่ได้ช่วยให้คุณรวยเพราะข่าวลือสูตรลับหรือการเดาหุ้นถูกนะฮะ แต่จะช่วยให้คุณรวยเร็วขึ้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลได้ครบกว่า ตัดอคตินะครับแล้วก็อารมณ์ออกจากการตัดสินใจ ทำให้การลงทุนนะฮะมีระบบ มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็สามารถทำซ้ำได้ พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ จะทำให้คุณลงทุนได้เหมือนมืออาชีพ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่มืออาชีพก็ตาม สรุปนะครับ เงินเกษียณไม่ใช่เรื่องของอายุนะครับแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจวันนี้ครับคุณยังมีโอกาสปรับเส้นทางได้เสมอ และถ้าหากคุณอยากที่จะเรียนรู้นะครับว่าจะนำ เอ ไอ อะครับมาช่วยลงทุนอย่างเป็นระบบและก็เหมาะกับชีวิตจริงของคุณได้ยังไงนะฮะ ผมมีคอร์ส เอ ไอ Invest นะครับ ที่จะนำมาแบ่งปันให้กับคุณนะฮะซึ่งคอร์สนี้นะครับจะสอนให้คุณลงทุนโดยใช้ เอ ไอ อย่างเป็นระบบนะฮะ หากคุณสนใจนะครับก็พิมพ์ เอ ไอ Invest เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะตอนนี้มีราคา Early Bird นะฮะให้คุณสามารถสมัครได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันในเดือนหน้านะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องสุพัฒน์แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดี